อื้อหือนายคนแรกเลยอ่ะโอ้ยนายมา
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating.
อุ้ย
I'm feeding this demon.
ไม่เหี้ยมึงครับยินดีด้วยโอ้
Got a taste, can't erase bitterness in my face.
โอ้
Work a
ย
ว่าเฮ้ยเขาไม่
job every day till your dreams fade away.
ไปเราไปนั่นไง
Like a card never change.
ตาบอด
Play the game that we say.
นี่ไง
I need a break. Time staying strong, need to move on to be
ดูตัวดิ
keep dreaming.
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
สวัสดีครับวันนี้รักป้าครับมาตกหมึกที่แสมสารครับลงเรือไต๋เป้ครับ ก็มีครับเดี๋ยวดูวันนี้อากาศน้ำทะเลเรียบครับ ดูครับดูท่านายครับนี่นายนายนายเท่ตลอดเลยครับ
สวัสดีครับ
อ๋อนายเท่ตลอดนะนายนะดูทะเลเรียบ
ได้มาได้มาดูดิ
เรามาซ่อมปีนู้นนะนี่ลำอ้วกอ่ะ
มาแล้วรอบก่อนอ่ะ
เหรอเขาไม่ได้ถ่ายนี่
รอบที่พี่ได้รอบที่พี่ได้น้อยๆอ่ะพี่ครับ
ไหน พร้อมป่ะ พร้อมเฮ้ย ครับเตรียมตัวครับอันนี้ก็เตรียมตัวไต่ก็มาแล้วครับ
รอบที่พี่ได้เจ็ดตัวพี่
ฝากด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับจุ๊บจุ๊บ มาครับลงเรือแล้วครับตอนนี้เวลาลงเรือแล้วครับ
อ่ะลงมา
มาไหน
พี่โอ๊ตไปยืนตรงกลางมา
โอ้โหตกน้ำดิวะ
จะได้ส่งของง่าย
ว้ายมันก้าววับวับวะ ก้าวแล้วหายวะ ขาก็สั้นๆอยู่ด้วย อืม เฮ้ย แต่ห่วงฮะห่วงตกน้ำฮะ ไว้ไว้นู่นเลยนายไอ้ไอ้ นู่นไอ้ท่อน่ะ ได้เวลาออกแล้วครับแม่ครับ ไตเป้ เหมือนเดิม เรือแล้วเรื่องอีกเรือมันรู้สึกเรื่องเป็นปีที่แล้วเลย ไปแล้วครับเรือไปแล้วครับโอ้ย ไปแล้วครับ
ๆมีคนอะไรล่องน้ำไปแล้ว
Quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind,
เมียไม่รอดแน่
I could change, my mind, pick a lane, commit to climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
เปล่า เฮียไขมัน
Ain't got time to kill, I got
มึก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 ตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้
ดำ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 
นายโดนแล้วนายโดนแล้ว นายนายโดนแล้วนาย มันมีตัวเดียวนั่นแหละเชื่อ นายมาแล้วนายโอ้ให้ตึงเว้ย อือหือนายคนแรกเลยอ่ะโอ้ยนายมาแล้วตัวนาย นายมาแล้ว
They wanna say my name, but they hold it back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack.
โดนแล้ ว
I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all this shit I've been chasing. Got visions in my head, like memories after death. To be a legend
เรือใหญ่หมึกเล็ก
of
ตัวใหญ่ หมึกเล็กเหรอ
เออเก็บเออให้สาวเก็บกล้อง
every breath. I'd rather
ตีซ้ำอย่างเดียวเลยโอ้โหโคตรโหดเลย
จะเอาซ้ำอย่างเดียวอ่ะ
มือซอยยิกเลยพี่ต้น
โอ้โห
รีบเลยรีบเลยอะลง
อารมณ์อีกโอ้โหดูเด็กคนเรา
มาแล้วมาแล้ว
ใจดีเว้ย
สอง
เออเสียวเสียวมันจะพ่นนั่นน่ะ
คนหน้ากูอีกแล้วเนี่ยรู้เลยเนี่ยดูเลยไต่ดูไต่เลยดูเลยดูเลยมันทิ้งทิ้งนะทิ้งเนี่ย
จะได้วะ จะได้จะได้ได้จะได้ได้
ตัวโยติ โยติ
นี่ไงนี่ไงเขาตั้งใจตกหมึกโอ้ทำไร
โอ้ทำอะไรอ่ะหลุด
เขาตั้งใจตกหมึกกัน
พี่โอ๊ตเต้นรถไฟ
เดี๋ยวพันก็ไปครอบที่เขา
แล้วเนี่ยแล้วก็ไม่มีองศาแล้วกูต้องย่อต้องย่อหมุนเนี่ย
ดูดิทำอะไรขวางขวางห้องปลาเป็นอีกดูโอ้โห
ตอนนี้ภาระล้วนๆอ่ะพี่โอ๊ตอ่ะ
ใครๆก็รักกูเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยกคันข้ามหัวผมไปลากมา ปล่อย
เฮ้ยคู่เนี่ย โอ้ย คู่มันเนี่ยมันลืมเลย
เออมันจับมา
เป็นไงครับดูไซส์ครับ
ไงสุดยอดครับผมนี
มั่มเลยอะมั่มเลยอะ
่
เดี๋ยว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 
โอ้โห
ใหญ่ว่ะอันนี้ใหญ่จริงเนี่ยอันนี้ใหญ่จริง
ถึงอีก
อีเอ้ย
ร้องทำไมอ่ะมึงกินแล้วทำไมอ่ะต้องร้องเฮียด้วย
ลองเฮียเลยไต่
มันเป็นทีมเดียวกับเรายังไงก็ขึ้นเรือเรา
เออ
เหรอ
พี่
เราต้องดีใจกับเขา
เออเราต้องดีใจกับเขาไม่ใช่ไปว่าเขาอีก
อืม ไต่เป็นคนดีนะ
ไม่มาว่ะไม่มีตัวว่ะ
ตัวกันนะมั้ง
เออไซส์ไซส์เดียวกันนะ
ไซส์ mini mini size กำลังอร่อยเลยอ่ะ
ลึกเลยอ่ะ
อืม
ลึกเลยอ่ะ
ส่งป่ะ
ไม่ส่ง
นี่ให้ปลาช่อนส่ง
พี่เติร์กรอบหนึ่งต้นเติร์กสองรอบอ่ะ
โอ้นั่นไง
ต้องยัดเข้าไปเดียว
ปัดออกมาเนี่ย เนี่ย มันจะ จังหวะที่มาจมถึงแล้วก็ตรงนี้อยู่ เลิกเจออยู่มา
อืม
เดี๋ยวตึ๊ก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 วะ
แสดงมันตามมานะ
เล็กๆไม่ตกกันหรอกครับเข้าใจป่ะ
เออใจเย็นใจเย็น น่าเกลียด
เล็กๆไม่ตก
ไอ้กุ้งทรยศกูจะตำซะหน่อยแม่งก็เสือกพันอีก
แม่ง โคตรเวิร์กอะเมื่อเช้าขับไปสวนกับตาพอดีบอกป้าป้าผมกูมาล่อเลยตาเออเออเดี๋ยวกูทำอะไรกินเย็นไปเลย
เหรอวานเมื่อเช้าเลยนะ
<coughs> ใส่ตู้แล้ว
ไม่ใช่ถ้าใส่เนี่ยมันละลายมันรสชาติเปลี่ยนแล้ว
ตาชอบ
เราไปทำอะไรต้มยำ
กูก็ทำกับข้าวหลายอย่าง
แล้วเนี่ยนะแปดโลโลแปด
ลงไป
ตัวเท่าตู้เย็นเลยแต่
เฮ้ยมีมีสิบโลมีนะเว้ย กระพงอะนะ ไซส์ปลาพงน้ำเค็มอ่ะ
โอ้ยเอ
เฮ้ย้
ย ดูแต่ละตัวดิดูแต่ละตัวดิ
ตึงเว้ย
ดูแต่ละตัวดิอืมหมึกน้ำตื้น
อุ้ยดึงไม่เข้าเลยเป็นไง
หมึกน้ำตื้นตื้นไหมจ๊ะ
จ้ะ
เชื่อผมนะครับ
ครับ แต่มันไวจัง
ผมขอลอกกันบ้านหน่อยนะ
ไอ้เหี้ยมันไม่เข้ามาวะไอ้สัสเอ้
เฮ้ยตัวมันใหญ่ไงตัวมันใหญ่อะมันจะเยอะเข้าง่ายได้ไงอะ
ย เนี่ยมาแล้วขาวๆเนี่ย
อืม
ตึงเลยตึง
เฮ้ยพี่ลากไปงูนี่อย่าเอาปากขึ้นมาอย่างนี้ดิมันก็โดนผมดิ
นี่ไง
โอ้ย
ใช้ตึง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  อะไรใครวะ ใช้ตึงใช้ตึง
เพื่อนผม
มาแล้วใช้ตึง อือ
เอาลอกเอาลอกเทียบลอกเทียบ
อืม
โอเค นี่ใช้ตึงใช้ตึง
อันหน้าเข้าอย่างนี้ดิ
ขออะไรเฮียมันพ่นหน้ากู
ตาแม่งบอดมือกับตัวเนี้ย
อีกแล้วเหรอ
ตาบอดตาใสด้วย ไม่ได้ว่านะ วันกูพูดเล่นที่กูยุให้ไปกินของลูกค้าอะไรเนี่ยกูพูดเล่นกูอยากตกบ้างไอ้หมึกส้นตีนเดี๋ยวตัวไหนแดกกูตัวแรกกูจะวัดแม่งให้หัวหลุดเลย
โดนเอาตาถลายด้วยว่ะ
สามแบบวัดเหมือนกิ๊กปั๊บปั๊บปั๊บนั่นแหละ อุ้ยเฮีย
เฮ้ย
ผมไม่เฮียหมึกหมึกครับหมึกยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับโอ้โหคุณฝีมือมากเลยว่าคุณโอ๊ตคุณซ้ำสองไม้ติดเลยอ่ะ
ตามไปซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายหน่อยอยู่ซ้ายซ้าย
เฮ้ยผมสายเกินพี่ นี่ผมชี้ไปหลักเบ็ดนู่นอ่ะ
โอ้ยไปนู่นเลย
โอ้ไปทางนู้นนู่น
โอ้ยเฮ้ย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยตีทางขวา
ตาย ตายแล้ว
ตีต่อไปแล้วตูดอะ
บอกแต่บอกไม่กินสีนี้ไงกินสีธรรมชาติเนี่ย
ตายแล้วโอ้ยเบี้ยวอีก้โอ้
โอ ยสีธรรมชาติครับนี่สีธรรมชาติ
เกือบได้เกือบได้น่าจะหลุดเพราะว่ามันหลุดมันไหลไปซ้าย
ธรรมชาติสีธรรมชาตินะคะอย่ามา
น่าจะไหลออกซ้ายหลุด
ชอบเสียงนี้จังเลยอ่ะ กูมาแล้ว
ไหนมาแล้วเว้ย
กว่าจะมาได้
ไหนหมดเลยหมดยูโน่
ไปต้นลุยข้ามไปไหม
อยู่ไหน
ข้ามไปเลยข้ามไปโอ๊ตไปเลย
ไม่อยู่เริ่มกินเลยดีกว่า
ดูหลุมแล้ว หลุมที่เขาบอกกันนะ
โคตรไกลเลยอ่ะ
ไกลอะแต่โมอินวันอะลงมามันกินเลยอะ
มันตามมาเปล่า
พี่ก็ให้แบบเออเครดิตผมหน่อยดิว่าไม่ใช่หมึกตามอะไรเนี่ยหมึกตามเปล่าหมึกตามเปล่าอัดคลิปด้วยโอ้โห
อ๋อ อ๋อ โอ
เอ้ อแต่ก็เข้าแก๊งกับเขาได้อยู่นะ
ย เอ้ยไซส์ใหญ่นะเอ้ยแต่ไม่ไม่ตามแล้วมันมีคู่ดิ
เนี่ยดูดิ
ไอโดนอีกแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็กผมเก็บไว้ก่อน
ไม่ได้แล้วไต่กูเล่นแล้ว
โดนอีกแล้วไต่อะไรวะ
เอา
ตกเก่งก็บ่นเนี่ย
อืมตกไม่ได้ก็ถามมาเป็นหรือเปล่าโอ้ตัวเล็กตัวเล็กเฮ้ยพี่สายมากับสายมากับพี่พี่กรมาเร็ว
เออ คนเรา
โอเค ตัวเล็กผมสกัดไว้ก่อนกลัวมันกินของพี่ไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
ดูก่อน
อ่ะเก็บ
ไม่ต้องลอง
นี่ไปเก็บเก็บมันจำ
นี่ก็ดูคนข้างๆดีสายยาวเปล่า
เว้ย
เออดูคนข้างเขาว่าเออเวลาไปก็ไปพร้อมกันกลับกลับพร้อมกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาไม่ไปเราไปนั่นไง
เออ ดูไต่เนี่ยดูไต่เนี่ย
มึงได้ตาบอดดิ
เออเฮียยกยกอยู่ข้างเรือ
ไอ้ที่มันอยู่ตรงนี้
เออ
ต้นตีนเว้ย
ตัวเล็กเก็บไปเก็บไปเล็กใหญ่สลับกันไปขอให้กิน
ไอ้
นี่มันลงไปหมอบไปอยู่หน้าดินเลยป่าติ
มอดินเลยโดนแล้วโดนแล้ว
เลยเกินไป
ตกโชว์นักท่องเที่ยวเลยฮะตอนนี้
กระดองเหรอ
มาแล้ว
เนี่ยใครดูไม่ใช่ไม่ใช่หอม
รอหาเลยหอม
มีลูกกระดอง
ไอสัตว์โดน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 
โดนอะไร โดนสายกันนะดิ
มึกมึกมึก
อืมคนไหนแต่โอ๊ตทิ้ง
เฮ้ยพอพอพอ
เป็นแน่ตั้ม พื้นเลยอ่ะ
ยี่ดึงว่ะ
มันร้องตามมาหมึกอ่ะมันบอกจะไปด้วย
พื้นเลยถึงพื้นเลยอ่ะ
พื้นเลย
นี่ไง
มันร้องตามอ่ะ
เออว่ะอยู่จริงด้วยว่ะ
อยู่พื้นเลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้หมดเลยว่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยถ้าไปนี่โคตรซวยเลยอ่ะ
เสร็จมันเลย
โอ้แล้วตัวตึงๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นี่ไง
เอาตายแล้วหิน
อันนี้ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อันนี้คนละตายกันแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยหลุดว่ะ
หลุดยัง
หลุดหลุดหลุดดึงเลย
ดึงเหรอ
อืมดึง
ไม่ยังอยู่ยังอยู่ไม่ขาด
เขาใจร้อนอ่ะทำไมอ่ะเขาบวกอ่ะ
ไม่ได้เพื่อนเพื่อนกำลังได้บึกกันไม่ได้หรอก
นายเอาโยเปล่า
ใช่ไม่เหมือนพี่ติดปุ๊บเฮ้ยใจกูจะหมดใจกูจะหมดอะไรเงี้ยไม่ใช่
อ่อนแอ
นี่ดูสปิริตเป็นไงพี่
อ่อนแอ
ตัวอย่างที่ดีที่มันควรดูไว้
เฮ้ย
ข้าน้อยขอคารวะทางอาจารย์
สุดว่ะ
สุดว่ะอาจารย์
ไม่ได้หรอก วันนั้นกูโดนเจ็บเยอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลบไม่ทันไอ้สัตว์
เอ๊ะรีบนะ
คนเดียวเลย คนเดียวเต็มๆเลย
โอ้ยกูเปรี้ยปาก เปิดแบตเนี่ยเปิดกล้องตลอดแล้วเนี่ย
เปิดค้างเลยเหรอ
เออ
เครื่องแบต
ไม่เปลือน แพงพอแบงค์
เหรอ
โหไม่บดไม่สองขีดในวันหนึ่งอะ
โดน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 อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
เปิดคู่เลยเหรอ
คู่เลย
คู่ดิครับนาย
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาอีกแล้วยังไม่จบ
พี่เอิร์ธไม่
ยังไม่จบยังไม่จบ
พี่โอ๊ตไม่ยกขึ้นอ่ะยกเลยยกเลยเออ
ตกหมึกมากี่ปีแล้วนะฮะ
มันมันยกแล้วโอ้โห อ้าวไอ้เหี้ยมึงจะปล่อยปล่อยดิ
เยอะไม่หมด
เฮ้ยนะ
เรื่องของเรา เรื่องของเรา
แต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ถึงฤดูกาลมันดีนะผมจะบอก
ยังเหรอ
แต่ว่ามันมาแล้วจริงๆแล้วมันต้องรอให้น้ำน้ำน้ำจืดเนี่ยเคลียร์หมดลมหนาวลงอ่ะนั่นแหละคือของจริง แต่อันเนี้ยมันยังไม่ถึงเวลานั้นเลยแต่ปลามาแล้วอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรือก็มาแล้ว
แล้ววันวันไหนที่ น้ำจืดมันเยอะมันก็ขยับออกวันไหนน้ำจืดมันก็ขยับเข้ามันก็เป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเรือก็เยอะ
เป็นไงล่ะ
กูไม่กูไว้นี่แหละเฮียก็แดงกูเองอ่ะ
โอเค
กูไม่รอซื้อมันละ
ตามไปตามไปต้นอย่างยาว
โอเค
ไต่ก็โดนไหมไต่โดนแล้วฮะ
โอเคโอเค
ดึงหน้าตลอดเลยหน้าไต่อะ
ตัวมันเล็กอ่ะว่า
เล็กเล็กใหญ่นับหนึ่งหมดตอนเนี้ย
อืมประมาณ
มันไม่เล็กนะ
สิบแล้วงั้นก็
โอ้อร่อยอร่อยไซส์ไซส์อร่อยไซส์อะไร
งั้นตัวนี้ตัวที่สิบแล้วนะ
อืม
ไอ้เชี่ยกูอยู่ไม่ได้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
แน่นอนว่ะ
กูอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้
สามไม้ติดแล้วพี่
อยู่ไม่ไหวยังไงก็ออกไม่ไล่ก็
สามไม้ติดแล้วพี่
ไม่เรือไม่ดับแผ่นนู้นวะ
เกิดอะไรขึ้นหรือ
ตัวมันเล็กผมสกัดไว้ก่อน
เราทำอะไรอยู่วะ
สันหลามเลยไม้หน้าตัวมันเล็กตัวมันเล็กสกัดไว้ก่อนตัวเล็กกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
เล็กกันนับหนึ่ง
นี่ผมก็เคยมาตกหมึกที่สามสามเอง
เอานะ
เอาเลย อย่านะถ้าไต่โดนไม้กูเปลี่ยนได้เลยนะ
โดนอยู่แล้วเปลี่ยนมาเลย
เฮ้ยปลาฮุบนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่งล่อเหยื่อผมไปแล้ว
ดังปึ๊บ
เล้ง
จริงเหรอ
ทำไมเสียงพี่มันก้องกังวานเหลือเกินวะเมื่อกี้ เฮ้ยผมดำลึกอยู่เนี่ยตอนนี้ยังไม่กล้ากระดุกกระดิกเลย
ทำไมไอ้เล้งเหรอ
โอ้ยมุบอยู่ตรงนั้นเลยปุ๊บเลย
ไม่รู้นะ
อีเห็นปลาอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แม่งมุบปุ๊บเลย ได้หมึกด้วยพี่เหี้ยเฮ้ยแค่
เอาแยะ เอาไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสร้างกระแสกัน
สันหลามสันหลาม
อยู่ไม่ได้แล้ว
ไปตามไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวกัก ตัวกักหมดเลย
เจ๊แค่ไปไม่เป็นเลย
ไปเลย
ตัวกักหมดเลย
นี่ชุงนี่
ข้ามไปเลยเออนั่นแหละ อย่าไปหยอง ตีข้ามไปเลย
ทำไมปลาเรือไม่ไปทางนู้นทีวะ
กูจะไปยังไงมันไม่ไหล
เออ
เออก็มันตามลมไงลมมันแต่งทางนู้นมั่งนี้มั่ง เหนือหัวใต้สันหลามซ้ายสันหลามสันหลามด้วยประมาณนั้นแหละ มาเดี๋ยวผมลงข้างพี่เลยนะ
เอาเลยตามสบาย
โอ้เฮียเบี้ยวเยอะเลยว่ะทีนี้
ผมโดนผมแล้ว
นี่มันอยู่ในร่องพอดีเลยเมื่อกี้ ซ้ายสันหลามมา ขวาปลายแหลม แต่น้ำแม่งไหลเข้าหาตัวเรามันเช็คสายยาก เงาตะโก้ลงแน่แม่งขาวโพลนมาแล้ว พอมึงลงทางนี้กูพลิกไปทางนู้น แล้วก็ตอนกลับก็พาตาโอ๊ตวิ่งหน่อยเปียกหน่อยลุยหน่อย
เดี๋ยวตัวนั่งหน้า เดี๋ยวตัวนั่งหน้า
ถึงวะถึงเลย โอ้โหขอโทษเลย
อะไรพวกมึงไม่ได้วะเนี่ย
เฮ้ยผมว่าห้าน่าจะเอาอยู่นะห้าเพราะว่าของผมมันอยู่ประมาณแค่เจ็ดเองครับมันต่างแค่สองกรัมสองกรัมนี่ถ้าใช้เวลาเป็นตัวไอ้นี่ก็ห่างกันประมาณสามวิ
นี่ไง เฮ้
สามวิ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเรา ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันเราก็แค่รอเพิ่มขึ้นมา เฮ้ยพี่ต้นกูสำเร็จแล้วเว้ย
สำเร็จแล้วมุมนี้
ขำอยู่พักยกมาเลยพี่ โอ้สายสวยด้วยอ่าสามวิไหม
เออนี่ไงสำเร็จแล้วเห็นปะ
สามวิสามวิ
แต่ว่านั่งอยู่เฉยๆนะ แต่ว่านั่งอยู่เฉยๆเออนั่งเฉยๆเอา
เออได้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 ไม่เป็นไร
ผมไม่ทันทำอะไรเลยมันแดกแล้วแสดงว่าอยู่เยอะ
อืมมันเยอะ
เยอะมากอ่ะ
เป็นฝูงเลยอ้าวเปลี่ยนฝั่งแล้วเหรอที่แดง
แหมนายนายได้แล้วเสียงดังนะ
ยกครับยก
โอ้พร้อมพ่นเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมันใหญ่กว่าเดิมนะ
เขาไม่เล็กอ่ะ
โทษนะครับโทษนะครับ
หน้าหน้า ทำไมไม่โดนกูวะ
อะไรอ่ะ
ไม่เหมือนว่า ทำไมไม่มึงไม่โดนวะเหี้ยมันเลยแล้วนะ
เดี๋ยวถอยหลังให้ คล่อมอยู่คล่อมอยู่ตอนนี้คล่อมอยู่
ดูดิมันไม่ขยับไปไหนเลยเนี่ย เรือ
เฮ้ยโดนแล้วเว้ยไปโดนแล้ว โอ้ยทำไมพายเรือให้นี่ไม่ได้โดนหรอก
ไม่ใช่เราพายเก่งอยู่อยู่อยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหินที่เนี่ยหินลูกดำๆเนี่ยหมึกมันตอนอยู่เนี่ย หันซ้ายแล้วหันซ้ายแล้ว
วันนี้
อ๋อ โอเค
โอ้ยตื้นตื้นตัวบึ้มบึ้ม จะไปดื้อทำไมวะ ไม่ตามใครเขาหรอกไปทางนี้
เฮ้ย
ไม่ตามเหรอ ตามหน่อยสิ
อะไรอ่ะตัวนิดเดียว มาแล้วเนี่ย ถ้าแบบแบบ
มันดึงมันดึง
เฮ้ย
ยะยะยะ
พี่สุดยอดมากเลยอ่ะ พี่นี่แบบสุดยอดจริงๆนะผมยอมรับในฝีมือพี่จริงๆเลยอ่ะ
ขโมยหมายเขาไว้
<laughs> เวลาเวลาคนอื่นได้พี่ปั่นลอกไวมากเลยนะ
ติดเชื้อเบียร์มา
<laughs> พี่เบียร์ร้องเอ้าเลยอ่ะ
ไอเบียร์สอนมาดีไว้ได้ปุ๊บโดนปั๊บเนี่ยแหละของมันเลย
เอ้ยพอมาบ่ายบ่ายมาหมึกเหลือตัวเล็กวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยรอบเว้ย
อะไร
รอบแล้ว
จะรอบได้ไง
รอบนี้ไม่ตกรอบนะ
โทษทีครับ
โอ้โหดูดิจังไรชิบหายเลย เหี้ยโยติด
เฮ้ยพี่วัดไม่เกรงใจผมเลยเหรอ
ไวเกรงใจทำไมอ่ะ ใจจั่วเอาจั่วเอา นี่อ่ะเห็นไหม
เกรงใจผมอ่ะถามจริงเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิพี่ดูดิ
ดูไต่
เนี่ยพี่ไม่เกรงใจพี่เบียร์เขาบ้างเหรอฮะ
เรากูตีใหม่ไหม
ฮะ พี่ไม่เกรงใจพี่เบียร์บ้าง
ตีมั่งตี
เกรงใจบ้างเหรออ้าวเนี่ยพี่ไม่เกรงใจพี่ต้นบ้างเหรอ
ตีไกล ตีเกรงใจทำไมอ่ะ โอ้โหซ้ายขวาเลยเฮียเป็ดดู
พี่ไม่เกรงใจ
ซ้ายขวาเลยเฮีย
เกรงใจเหรอ
เดี๋ยวก็ไม่เกรงใจนะ
พี่ไม่เกรงใจเหรอเนี่ยโอ้
ดูดิ
โทษขอโทษทีนะพี่นะขอโทษทีนะพี่นะ
มือจะจับเลยเนี่ยมือจะจับเลยเนี่ยดูเนี่ยมือจะวัดจะวัดไม่ได้เลยดู ดูคนเรามันสู้ไม่ได้วะรังรังแกเนี้ย
มันอยู่แนวลึกที่จะขึ้นตื้นก่อนที่เราจะเห็นพื้นเห็นไหมมันอยู่แนว slope นั้นพอดีเลยทีแรกเราจอดเราครอบมัน
มือกับนาย
มือ
ดิโห
โอ้ย
หมึกของใน
ตัวใหญ่เว้ย
ใหญ่แน่ตัวเนี้ย
ใหญ่เว้ยนาย
ใหญ่แน่ถ้ามึงแดกตรงนี้ไม่มีตัวเล็ก
ไปเยอะ แต่ว่าตะกั่วก็เยอะนะ
โอ้โห
ดองหรือเปล่าไม่สู้เลยว่ะ
หอม
มันมีคู่ดูวะ หืมมานี่นะมาลอยน้ำมาแล้วไง โอ้ยคิดถ่วงเยอะเลยนะมึงอ่ะ
มาแล้วตึงเปียมาเลยนะฮะ
อืม
เปียมาเลยนะฮะเอ้ยพี่ตะวิ่งไปไหนวะพี่โอ๊ตหลบดิ
อะไรอะไร
เดี๋ยวจุ่มน้ำอ่ะ
พี่โอ๊ตเอาคันจุ่มน้ำพี่โอ๊ตเอาคันจุ่มน้ำอ่า
อืมเปี้ยเลยเว้ย หน้ากูอีกแล้วหน้ากูอีกแล้ว
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
Let's go.
ดูดิ
Yeah.
อะไรเนี่ย
I'm like an addict.
หอมหอมโอ
พี่จับหน่อยพี่จับหน่อย
้ อืม
ตัวดี เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
อะไรเนี่ย
อุ้ยเมื่อยมือที่ผายแล้ววะพี่
เอ้ย
ต้องทวนน้ำด้วยอ่ะติดหนวดเดียวมา
โอ้ไซส์เล็กไซส์ตัวต่อย
อุ้ยดูมันติดหนวดเลยนิดเดียวเองอะ
เจาะเลยดีกว่านิดเดียวเฮ้ยไซส์ใหญ่เว้ย เดียวหนวดเดียว
ความใหญ่เฉย
โอ้ ไม่ใช่หนังผมนะตัวเนี้ย
ไอ้หนังทองไม่ใช่หนังถกแล้วนะ
มีกล่องวัตตี้อยู่ไหน
เออเออ ครับวันนี้ครับวันนี้หมึกวันนี้หมึกวันนี้ ถังเงินสิบโล
ต้องเอาอะไรทิ้งบ้างสมออยู่ไหน
เดี๋ยวจัดการเขาเอง
ด้วย
โยหล่นตัวหนึ่ง แต่โยหล่นอีกกู
คุยนะเว้ยไม่โยนไม่ขาดเลยสักตัวเว้ย
บางทีขาดไง
ขาดมาหลายทริปเนี่ย
กูขาดบ่อยไง
พี่ชอบหลับอ่ะ
ไอสัตว์ง่วงอ่ะ
พี่โอ๊ตเอาเป๊ปซี่ในถัง
เอาขึ้นไปข้างบนเลยละ
เดี๋ยวเขาจะนั่งก็ได้
ยังยังยัง
ยังไม่ นี่นี่
ยัง ยังไม่รู้ตัวอีกยังอีก
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งเลยกูขึ้นก่อนดิ
ยังก็ยังไม่ขึ้นนาทีแล้วก็รออยู่เลย
สองขั้นเอง
หนึ่ง สอง
เร็วๆดิ
นี่ เอ้ย
มาไหมก่อน
เป่าใครวะเป่าแล้วกูดีกว่า
ใครวะอีกจะบ่นอยู่แล้วอะของตัวเองยังจะบ่นมา
เอ้ย
จะบ่นไม่ได้
เอาคันไปไปเพื่ออะไรเนี่ย
เอามาให้พี่ถามเลยชอบ
โดนตีเนี่ย
เป๊ปซี่เอาปะเนี่ย
เอาดิ
เอามาเอาเป๊ปซี่มาด้วยอีป๋องแล้วก็
นี่ครับเป็นผลงานของเราวันนี้นะ ดูโหกับ
นี่สุดยอด
ถึงพี่โอ๊ตจะหลับแต่เราก็ยังกลับมาได้นะวันนี้ <laughs> ครึ่งวันนะฮะนั่งสับประงกอย่างเดียวเลย
ถึงตลับบอกแล้วให้แต่ถือกล้อง
โอ้ยขอสัมภาษณ์หน่อย
ถึงตลับว่าไซส์ใหญ่นะครับเฮ้
เฮ้ย
ย ไซส์ใหญ่นะครับเล็กๆเล็กๆไม่ตกหรอกเด็กๆเขาตกกันเล็กๆอ่ะ
โอ้ ให้มาตกหมึกนั่งหลับอย่างเดียวเลย วันนี้ก็ เนี่ยตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ไหนทั้งกันดิ เหนื่อยแท้
โอเค bye bye
เห็นมุมป่ะ โอเคนะครับ เห็นหมดป่ะ
หมด